เข้าเมืองเวียงแหงณ บัดนี้ อันโตนะครับเนอะทำไมแห่เลย อ้าวโหดังๆ
รวมใจตั้งจิตให้เป็นสมาธิ นี่คือความจงรักภักดีแห่งสถาบันพระมหากษัตริย์
ตัสสะ อยู่ในหลวงพระนคร น้อยใหญ่เทพเจ้า อินสิงสถิต อาศัยอยู่ในเขต
ณการนี้ท่านประวินชำนิประสาทและคุณนายด้วยความเคารพ เจ้าหน้าที่จุดชนวนตั้ง
ขอตัวแทนท่านชัชวาลพุทโธ จะได้น้อมจิตอธิษฐานเอาต่อจากเทียนของท่านท่านประวินสงคราม ไปร่ำเรียนการศึกกับพระมหาเถรคันช่อง ดังนั้นพระมหาเถรคันช่องได้อบรมสร้างสม เป็นพระราชครูของ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ดังนั้นท่าน นายอำเภอชัยปราการจุดเทียนต่อนะครับเทียนต่อจุดสงคราม มหาราช เป็นเวลาเลิก
อันตริเก เวมา เน อี เป ระเท จะคาม สักเก มันตุมา อาสัพพะนะโม รัตัง พุทโธ ตัปติ ตคาย
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง
เท ของคน
แต่ว่าเป็นสถานที่
ไทยทา
ก็ขอพรจากเทวดา พูดแล้วกลับมายืนที่เชิงบันไดดังเดิมนะครับ ให้โปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับ ท่านศิวัฒน์ธรรมิกนนท์ท่านถนอมคุยแก้ว
โนวาสยโนวายาวาตาสวิกาตามิสุเวตังสเตนะมิเตยะปะมามิตังวิหารามินามาโหติเมตานุปะมะวิภาวะต
นี่ขอเรียนเชิญท่านครับ สาธุชนประนมมือขึ้น สำรวมกาย สำรวมวาจาสำรวมใจตั้งจิตให้เป็นสมาธิ ท่านปวินชนิประสาทสุภกิจอรนันต์เสนา อาถวายปัจจัย
จันโทปนะระโสยะถามะณิโช
สอง สาม
แสน หมื่นเจ็ดพันบาท และยังต้องมีการปรับปรุงพัฒนาจนมีความพร้อมที่จะประกอบพิธี บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว
เวลาสมควรแล้ว
กระผมขอเรียนเชิญท่านประธาน
กระผมขอ ท่าน
ได้กล่าว
ได้กล่าวให้ว่าและประกอบพิธีบวงสรวง
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้พิธีเปิดประตูเมืองเวียงแหง
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชพิธี ได้แก่สมเด็จพระนเรศวรมหา ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรวันแห่งความเคารพความศรัทธาในองค์สมเด็จพระนเรศวร